บางครั้งนะคะการสื่อสารเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆระหว่างหมอกับคนไข้ ในการใช้ภาษาเนี่ยบางทีเราก็บางที ลำบากก็มีล่ามช่วยนะคะวันนี้จะมีการสัมภาษณ์คนไข้ที่น่ารักท่านหนึ่งนะคะ ท่านเป็นคนญี่ปุ่นนะคะอายุ50ปีทำ SBK แบบ monovision ค่ะ สวัสดีค่ะแพทย์หญิงตุลยาตั้งศิริพัฒน์จากดร.ตุลยา Community ค่ะวันนี้จะมาชวนไปฟังบทสัมภาษณ์นะคะคนไข้ที่อายุ50ปีเป็นชาวญี่ปุ่น ทำ monovision ด้วยนะคะว่าก่อนทำท่านรู้สึกยังไงเข้าใจ monovision อย่างไรแล้วก็ค่อยๆปรับตัวยังไงอันนี้เป็นการสัมภาษณ์ที่หลังทำวันแรกเลยค่ะนะคะเชิญชมค่ะ
モノビジョンっていうのをやる前は、遠くも見えなくて、老眼も入ってたんだけど、それを手術をした後かなは、全然痛みはない。で、なんかこう、メガネみたいなのをずっとしてて、一晩経って、その後、今日は一日後かな。術後一日経ったら、遠くの方ははっきり見える。で、近くはまだ慣れてないけれども、何日かすれば慣れるということで、痛みもなく良かったかなと思っております。はい。
เป็นยังไงบ้างคะการสัมภาษณ์เนี่ยน่าสนใจไหมคะจะเห็นว่าประสบการณ์การทำ SBK ของคุณท่านเนี้ยเริ่มจากความเข้าใจทีละเล็กทีละน้อยว่าตัวเองจะได้อะไรใน monovision ทำ SBK จะเป็นอย่างไรและปฏิบัติตามได้อย่างดีด้วยความเข้าใจจะเห็นว่าการทำ SBK monovision ไม่ได้น่ากลัวเลยแม้ว่าท่านนี้จะเพิ่งทำได้วันเดียวเองนะคะใน EP หน้าจะมาเล่าเรื่องของความเข้าใจกับโรคตาที่น่าสนใจอีกนะคะวันนี้เราลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ